Team match, let's go.
Reloading!
มา
มาแล้วพี่ผมไปปรับโต๊ะไอปรับไอ้นี่มา
พร้อมพร้อม
Cover me! First point for the red team!
ถึงหมด
เหลือหนึ่งพี่ติ้นเหลือหนึ่ง
แอป UU Record ครับ โอเคครับ พี่เจนสวัสดีครับ สวัสดีครับ พร้อม
Reloading!
พร้อมพร้อม
หนึ่งสอง
Kill!
อุ้ย
Cover me!
พร้อมพร้อม
พร้อม
Reloading!
ไอ้นี่มันโดดเป็นจิงโจ้เลยเว้ย
เกือบตาย
พร้อมพร้อม
หนึ่งสองสามครับ
เฮ้ยไม่ตาย
เหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่ง
ต่อชนะตอนนี้ <laughs> ยากผมบอกแล้วผมยังหนึ่งไม่ค่อยเก่งครับสู้ไม่ได้หรอก พร้อมพร้อม
ยังไงผมก็ตายรอบเนี้ยพร้อม เกาะแตกแล้ว
Cover me!
เฮ้ย ไอ้นี่มันกระโดดหยงๆเลยวะ
กำหมัดแล้วนะ
พร้อม
โอ้ มา
เฮ้ย เช็ดเคสเต็ปอะไรวะไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอเคพร้อมพร้อม
พร้อมพี่
No mercy!
อุ้ย
Reloading!
พร้อม
พร้อมพี่
จิงโจ้ชัดๆ พร้อมพร้อม
พร้อม
โอ้โห นะสู้ไม่ค่อยได้ผม1-1สู้ยากมาก พร้อม
พร้อม
Expired! Cover me!
ใจอย่าแพ้เด็กนะจ๊ะโอ้แพ้อยู่แล้วผมบอกแล้ว1-1 ผมไม่เก่งพร้อม
พร้อม
เอ้า โดดมาไวยังวะ เขาว่าเดินเป็นกองกอยเลย <laughs> พร้อม
พร้อม
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Reloading! Cover me!
พร้อมพร้อม
พร้อม
Enemy down!
เออ
Reloading!
พร้อมครับ พร้อมพร้อม
พร้อม
Target down!
โอ้โหไอ้นี่แม่งโดดเป็นกองกอยจริงวะ
กระโดด
Cover me! Reloading!
พร้อม
มาพี่ พี่ตินหัดกระโดดวะ
Expired!
อุ้ย
Cover me!
ไม่
โทนี่เกซื้อรหัสมาเหรอใช่ครับ
Reloading!
พร้อม อุ้ย
ฮะ
มึงเปิดไฟเนี่ย
เหยียบอยู่
แดงไม่ได้เปิดเหี้ย
พร้อม
พี่สวัสดีครับพร้อม
เอื้อไม่โดน ไม่เปิดกล้องเลยพี่ไม่ได้เปิดครับ พร้อมพร้อม
พร้อม
Clear! Cover me!
อุ้ยไม่ตาย
อุ่นสายที่มันราคา เลือดล้าง
Reloading!
ไอ้อุ่นกูอยากได้หน้ากากเนี้ย
พร้อม
พร้อม
เออเชี่ยมันก็ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยดรอปช็อต พร้อมพร้อม
พร้อม
เฮ้ยไม่ตาย
ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้
พร้อมพร้อม
กูดัง ยังก็ไม่ได้รักไว้ตรงนี้
No mercy!
แฮปปี้ ต้องอยู่ที่กระเป๋าจริงๆมาเมื่อ
Cover me!
สเต็ปอะไรเนี่ย
ไหร่
<laughs> พี่โก้ต้องมาดูจานเล่นแล้วจังหวะนี้
หัวใจดวงนี้ไม่เหลือ
พร้อม
พร้อม
เยื่อใยจะอีกไป
Enemy down! Reloading!
ไม่มีเหตุผลที่บอกว่าเราจะเกินไปความรักที่แย่ก็เลยตกลงตรงไป
พร้อม
พร้อม
ใจไม่มีประโยชน์ได้แต่ เปล่าคิดถึงเธอเวลาแม้วันนี้เธอว่างเปล่า รักของเรามันร้าย ทำไม
พี่ติน stream ตอนค่ำด้วยเปิดกล้องด้วยแฟนคลับคิดถึงมั้ง
ไอ้สอน
<laughs> โอเคครับ
แต่ก็ไม่ได้รังไว้ตรงนี้
พร้อมพร้อม
พร้อม
เออ
ฮะมาแล้ว
ยังไม่ได้แก้มือกับพี่เบียร์เลยครับ
พร้อมพร้อม
พร้อม
The blue team doesn't have a lot of time
อุ้ย
วันนี้อะไรกับเธอหรือ
left. Cover me!
เดี๋ยวรั่ว
เปล่า
Reloading!
ได้ไปความรักที่แย่
Cover me!
ลง
พี่ติมของขึ้นแล้วอ่ะพร้อม
พร้อม
เธอน่ารัก
จิงโจ้
เธอทำให้
No mercy!
ฮึ่ม
Reloading!
ดีครับที่ทำสวัสดีครับ รอห้องซ้อม
Red team victory!
คิดถึงแมรี่เจน
เย้แพ้